สวัสดีค่ะ เด็กใต้เด็กนครศรี วันนี้จะพาเข้ามาแลต้นแบล็คเบอร์รี่นะคะ ตอนนี้ปลูกได้1 ปีแล้วให้ผลผลิตก็ ไล่รุ่นไล่โรเป็นทั้งปีเลยค่ะ อันนี้ตอน3 เดือนถึง4 เดือนนะคะ ออกดอก เพิ่งจะทำค้างให้นาง แบล็คเบอร์รี่พามอาร์ตอาร์45เริ่มออกลูกมีผลผลิตให้กินมั่งแล้วค่ะ นี่ลองชำ กิ่งตอนชำไว้เพื่อขยายพันธุ์เอง ต้นเล็กๆก็มีผลผลิตให้ชมแล้วนะคะ ออกดอกเต็มต้นเลย นี่ค่ะ มีแต่พันธุ์พามอาร์ต อาร์45อันนี้ได้ต้น แบล็กเจมมาต้นหนึ่งลองมาดู ปลูกได้เดือนหนึ่งแล้วค่ะ ต้นก็ประมาณนี้ ก็มีราสเบอร์รี่ลองทดลองปลูกราสเบอร์รี่ ได้2 เดือน ราสเบอร์รี่คิมสันใจแอน2 ต้น ต้นสูงมากแล้ว เทียมหัวแล้ว เบอร์รี่แล้วก็มีราสเบอร์รี่ ค่ะ โลไล ซื้อมาปลูก ต้นก็สูงแค่ได้แล้ว นี่มีเส้า เส้าข้างเส้า ปลูกแก้วมังกรแซม นี่ค่ะ คาโลไล ก็มีราสเบอร์รี่อีกพันหนึ่ง แอนนี่ ตอนอย่างเล็กอยู่เลย ทดลองปลูกดูว่าได้ผลไหม มีแก้วมังกร ทำค้าง ให้แบล็คเบอร์รี่ แบล็คเบอร์รี่ในสวนนครศรีธรรมราช นี่ค่ะ ทดลองปลูกดูว่าได้ผลไหม วันนี้เข้ามาชมสวน เรียนรู้กันไปเรื่อยๆ ผิดมั่ง มีผิดมีถูกมั่ง ทำไป หาประสบการณ์ค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามารับชมกัน ติดตามด้วยนะคะ แม่กานต์คนใต้ตัวดำ เด็กนครศรีค่ะ ฝากด้วยนะคะ